ดข้อกำหนดไป ข้อกำหนดที่สำคัญเลยครับ ไม่ต้องไปดูข้อไหนมากมายครับ ต้องทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยด้วยตนเองครับ หรือให้บุคคลภายในครอบครัวครับ เข้าอยู่อาศัย และเมื่อเข้าทำประโยชน์แล้วเนี่ยห้ามขยายพื้นที่ครับ ตัวนี้ผมพูดเรื่องในเขตป่าสงวนแห่งชาติครับ พื้นที่อื่นเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นนะครับ ห้ามซื้อขาย เฉพาะซื้อขายใช่ไหมไม่ครับ แลกเปลี่ยนด้วยนะครับ ให้เช่าให้เช่าซื้อให้ยืมโอนสิทธิการเช่า หรือโอนสิทธิการครอบครองให้บุคคลอื่น เว้นแต่เป็นไปตามระเบียบ ที่หน่วยงานกำหนดนะครับ หลักๆ นอกจากนี้ก็ห้ามขยายนะครับ ห้ามละทิ้งหรือไม่ทำประโยชน์พูดง่ายๆต้องทำประโยชน์ในพื้นที่เป็นหลักนะครับ แป๊บหนึ่งครับ การจัดที่ดินของคทชเนี่ยมันจะมีอยู่หลายประเภทตัวนี้ หลายนี้ผมขอเป็